สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทดลองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย Toyota Mighty-X ด้วยตัวเองครั้งแรกของผมด้วยนะครับ มาดูกันเลยว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะ มีน้ำมันเฟืองท้ายที่ใช้ร่วมกับน้ำมันเกียร์นะครับ ชนิด ห้า ลิตร อ่า แล้วก็ กับตัวบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ นี่ครับ น้ำมันที่ซื้อมาจากออนไลน์หรือหาซื้อตามร้านน้ำมันทั่วไปนะครับ นี่นะฮะ น้ำมันสำหรับกระบะดีเซล เฟืองท้ายภายนอกนะครับ ก็มีรอยน้ำมันซึมนะฮะ รั่วซึมมาจาก ข้างล่างและด้าน ตัวหัวน็อตเติมด้วยนะครับฮะ เป็นรอยคราบน้ำมัน สิ่งที่ผมเตรียมนะครับ ก็บ้านๆมากๆนะ เอาตัวปั๊มน้ำยาล้างขวดนมลูกนะครับ มาใช้เป็นตัวปั๊มน้ำมันขึ้นมานะครับ อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็ใช้บล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆจาก Diy นะครับ ร้าน มิสเตอร์ Diy นะฮะ สิ่งที่ตกใจคือว่าทันทีที่ผมขันน็อตตัวปล่อยน้ำมันนะครับ ตัวข้างล่างนี้นะฮะ ตัว ถ่ายน้ำมันออกนะครับ น็อตมันหลวมอยู่แล้วนะฮะ แทบจะใช้มือหมุนออกมาได้เลยนะครับ นี่นะฮะ แบบไม่มีความแน่นอะไรเลยนะครับ ใช้มือหมุนออกมาได้เลยนะ อ่าเสร็จแล้วผมยังไม่ หมุนออกมาสักทีเดียวนะครับ เพราะเดี๋ยวมันน้ำมันมันไหลนะ ก็เลยไปคลายน็อตที่เป็นน็อตหัวเติมนะครับ ออกมาก่อนนะ คลายออกมาก่อน อ่า อันนี้ อันนี้ถือว่าแน่นปกตินะครับ หัวเติมนี่แน่นปกติ นี่นะ การขัน อ่า ระหว่างนี้ก็เตรียมถังรอไว้เลยนะครับ เป็นกะละมังนะ รอ น้ำมันที่จะไหลลงมา เราลองลุ้นกันนะครับว่ามีน้ำมันอยู่หรือเปล่าครับ โอ้ มีน้ำมันไหลมานะฮะ น้ำมันยังเยอะอยู่นะครับ สภาพการไหล อ้าว ลืมกระปุก ลืมขวดปั๊มนม ปั๊มน้ำยาล้างขวดนมไว้ในนี้ โอ้โห เลอะหมดเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอามาล้างก่อนนะครับ แหม ลืมเอาออกมาจากกระมัง นี่ดู น้ำเนี่ยไหลไม่หยุดเลยนะครับ น้ำมัน แปลว่าน้ำมันยังเยอะอยู่นะ เห็นไหมฮะ น้ำมันยังเยอะอยู่ ลองดูซิว่าจะเยอะประมาณแค่ไหนของ ตัวกะละมังเนาะ ตัวนี้ผมก็วัดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า ที่เหลืออยู่ตอนนี้มันมีประมาณกี่ลิตรนะครับ ก็มาดูสภาพหัวน็อต ถ่ายนะครับ ที่มีแม่เหล็กอยู่ด้านใต้นะฮะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามี เศษเหล็กนะครับ เกาะอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะ เห็นไหมฮะ น็อตล่างนี่เขาจะมีแม่เหล็กไว้ดูดเศษเหล็ก เวลาตัวฟันเฟืองนะครับ มันทำงาน มันขบกันนะฮะ ก็จะสะสมเศษเหล็กไว้ให้เราเห็นนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มจะหยุดไหลนะครับ ผมก็ใช้ผ้าคีริ้วเช็ดตามรูเติมน็อตนะครับ รูน็อตนะฮะ ขอบรูน็อตนี่ให้สะอาดไปก่อนนะครับ ก็ลองมาจัดท่าทางการเติมนะฮะ การปั๊มน้ำมันนะครับว่าจะถนัดหรือเปล่านะครับทำให้ถนัดที่สุดนะฮะ แล้วก็มาเตรียมปิดน็อตข้างล่างนะครับ ไขน็อตข้างล่างก็เอาผ้าหรือทิชชู่เนี่ยครับเช็ดรูน็อตให้สะอาดก่อนนะ อย่าให้มันมีเศษฝุ่นนะครับ เศษเหล็กติดอยู่ระหว่างตัวรูน็อตกับน็อตนะครับ ผมใช้เทปพันเกลียวนะ สีขาวเนี่ยนะครับ ที่ใช้กับท่อประปาบ้านเราเนี่ยนะครับ มาพันเกลียวน็อตนะฮะ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็เช็ดเอาเศษเหล็กออกให้หมดก่อนนะครับ ที่ติดอยู่ตรงแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ปิดมันลงไปนะฮะ ค่อยๆขันนะครับ ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็ลองดูว่าเกลียวจะหวานหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจว่าน็อตตัวนี้เจ้าของเก่าเอาไปทำอะไรมาบ้างนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ลองทดลองขันก็ค่อยขันดูนะฮะ ก็ทดลองแล้วสรุปว่าเกลียวน็อตไม่ได้เสียนะครับ แล้วก็น็อตก็แน่นตึงปกตินะครับ เอาแค่ตึงมือนะครับ ผมไม่ได้ขันแน่นนะครับ อ่า ที่ดูเหมือนเหมือนดึงแรงนี่คือผมพยายามเกร็งไม่ให้มันหลุด อ่า เสร็จแล้วก็มาเริ่มเติมกันนะครับ เริ่มปั๊มน้ำมันขึ้นมานะครับ ตะแคงแกลลอนประมาณนี้นะฮะ เสียบตัวไส้ปั๊มลงไปให้ลึกที่สุดนะครับ เพื่อให้ได้ช่วงปั๊มที่นานที่สุดนะฮะ แล้วก็ได้ปริมาณเยอะๆ อ่า ปั๊มไปนานๆก็จะเริ่มเมื่อยนะครับ เพราะว่าใช้เวลาร่วมครึ่งชั่วโมงกว่านะครับ เพราะว่ามัน มันไม่ได้ไม่ได้ใช้เป็นเครื่องปั๊มเนาะ มันเป็นแบบมือปั๊มเนี่ย ใช้เวลานานพอสมควรนะ เปลี่ยนท่ามาหลายท่าแล้วนะฮะ อยู่ใต้ท้องรถนี่ ก็ปั๊มจนเนี่ยฮะ น้ำมันเริ่มล้นจากรูเติมแบบนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าถ้าล้นรูเติมเนี่ย ก็แปลว่ามันเต็มแล้วนะครับ ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วนะ ก็ใช้น็อตมาปิดเลยนะครับ น็อตผมก็พันด้วยเทปพันเกลียวนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ โอเค พอตึงมือนะครับ แล้วก็เราก็เช็ดให้สะอาดนะครับ หรือใครจะล้างก็ได้นะครับ เช็ดให้สะอาดหรือทำให้ให้สะอาดเนี่ย เราจะได้รู้ว่ามันมีจุดรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับ นี่คือปริมาณน้ำมันที่เหลืออยู่ในแกลลอนนะครับ จาก ห้า ลิตรเหลือประมาณ สาม ลิตรนะครับ ก็ใช้ประมาณเกือบ สอง ลิตรนะฮะ ก็โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย และขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ